กราบสวัสดีทุกท่าน พบกับผมพาโบจิกโกบอลจะโบหรือจะโก้มาชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังรีวิวฟุตบอลคู่ประจำวัน ผมอยากจะฝากทางเราเนี่ยมีกลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี ที่เป็นทีเด็ดบอลเต็ง ระดับความมั่นใจ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีแจกกันในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้น แล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับ ผลวิเคราะห์บอลประจำวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในศึกโปรตุเกสครับ ระหว่างบาก้าพบกับเบนฟิก้า ฟาดแข้งเวลาตีสามครึ่ง ราคาเปิดมาที่ครึ่งลูกครับ เราไปดูสถิติกันทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับ เจ้าบ้านบาก้านะครับ ผลงาน ห้า นัดล่าสุดนั้นชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ครับ ส่วนทางทีมเยือนเบนฟิก้านะครับชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ครับ สถิติการเจอกันด้านหลังสุดนะครับ บาก้าชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ครับ แนวรุกของทั้งสองทีมนะครับกำลังท็อปฟอร์มเลยครับ จากการเอาชนะได้ส่วนใหญ่นะครับ คาดว่าแมตช์นี้นะครับคงไม่ยอมก้มให้ใครง่ายๆนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีเหมือนกันครับ แต่หันไปตามเรทราคานะครับของบาก้านั้น ก็เพราะว่า เจ็ด เกมหลังที่เล่นมานะครับ เล่นในบ้านตัวเองนั้นเอาชนะได้หมดครับ แล้วก็เบนฟิก้านั้นก็อยู่ที่ หนึ่ง อยู่แล้วนะครับ เลยไม่มีอะไรให้กังวลครับ แต่ราคาที่เปิดมานะครับเบนฟิก้าครึ่งลูกครับ เลยเข้าทางสวนเรทลงทุนของบาก้านะครับ บาก้าล่าแต้มครับฟันธงครับบาก้าเก่งในบ้านครับ หากคุณชอบการวิเคราะห์บอลอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจและกด Subscribe ให้จิกโกบอลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ